อะไรค่ะทำตอนนี้จะทำอะไรคะ
ทำแต่งหน้าค่ะ
แต่งให้สวยๆเลยนะคะ เอาเลยค่ะ อืม ให้สวยๆเลยนะคะเธอ
ค่ะ
เอาให้แบบว่า
แฟชั่นเหรอจ๊ะ
จ้า
โอเค
เอาให้แบบว่าเดินเดินไปไหนคนต้องหันมามองเลยเลยนะเธอ
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ข้างนี้ไม่เห็นมีเลยค่ะ
ข้างนี้ก็มีแล้วเนี่ยค่ะ
สวยอย่างนั้นเนี่ย
สวยแล้ว โอเค มา